สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์นะครับวันนี้วันนี้เราก็ยังคงมีปัจจัยเดิมเหมือนเคยมารับมาให้ท่ทานทุกท่านได้รับชมกันนะครับเรามารีแคปในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนครับปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยที่ผ่านมานะครับมันมีข่าวอยู่2ข่าวที่เราได้ให้ความสําคัญนะครับและเป็นปัจจัยที่ตลาดให้ความสําคัญด้วยเช่นกัน หนึ่งปัจจัยแรกคือปัจจัยเกี่ยวกับรัเสเซียยูเครนครับที่ปูตินมีการออกมาถแถลงนะครับว่าในเนื้อหานั้นมีเรื่องเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอนะครับว่าถ้าหากทางยูเครนสามารถถอนกําลังออกจากชายแดนหรือว่าพื้นที่รัเสเซียออกไปทั้งหมดเนี่ยทางรัเสเซียหรือปูตินเนี่ย จะทําการหยุดยิงครับไม่ใช่หยุดโจมตีหรือว่าหยุดยิงชั่วคราวนะครับแต่เป็นการหยุดโจมตีแบบถาวรนั่นหมายความว่าข้อเสนอเขาเนี่ยเป็นการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับการยุติสงครามนั่เนเองครับแต่ตั้งแต่ช่วงวันที่ข่าวออกนะครับบางสำนักข่าวได้รายงานออกมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอัปเดตรายงานเพิมเ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาการยื่นข้อเสนออันนี้ครับ ัจจัยที่2หรือว่าข่าวที่2นะครับทุกท่านครับเกี่ยวกับสถานการณ์การเลือกตั้งในยุโรปครับในฝรั่งเศสที่ยังมีความไม่แน่นอนครับทำให้เป็นหนึ่งปัจจัยที่หนุนทองคําในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองครับทุกท่านทีนี้วันนี้นะครับเราจะมี2ข่าวด้วยกันข่าวหนึ่งเกี่ยวกับการถกเถียงในนาโตนะครับว่าเราควรจะเอาเอาวุธนิวเคลียร์ออกมาเตรียมพร้อมในสถานการณ์ที่ ไม่สงบหรือไม่เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาทุกท่านจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือว่าประเทศที่มีนิวเคลียร์ครอบครองอยู่ทางสหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้เนี่ยมักจะโดนข่มขูค่ครับว่าระวังเถอะว่าทางรัสเซียยูเครนรัสเซียหรือว่าทางาประเทศที่มีนิวเคลียร์เนี่ยเขาขู่เพื่อจะใช้ตอบโต้หรือว่าอาจจะยิงไปเลยก็ได้ถ้ากรณีที่ สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยต่อทางที่ถือนิวเคลียร์อยู่ทีเนี้ยในวันนี้ครับมีสำนักขา่าวรายงานออกมาอ,อย่างเช่น Info ฟเคนนะครับผมขออนุญ,ญาตอ่านขาวให้ฟังนะครับนาโตถกเคียดตกนาโตถกเคียดครับเตรียมอาวุธนิวเคลียร์ออกมาสแตนบายรับมือรัเสเซียจีนอ่าโดยเลขากรรมการหรือว่าเลขาธิการ NATO นะครับ เิดเผยกับหนังสือพิมพ์เทเลกราฟครับว่านาโต้ NATO กำลังหารือเกี่ยวกับเรื่องเอาอาวุธนิวเคลียร์จากคังแสงออกมาเตรียมพร้อมใช้งานเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากรัสเซียและจีนครับทุกคนโดยเนื้อหาเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เทเลกราฟนะครับว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับปฏิบัติการควรจะมีหัวลบนิวเคลียร์พร้อมใช้งานกี่หัว หรือควรเก็บไว้ใช้กี่หัวแต่เราจําเป็นต้องปรึกษาหารือกันในประเด็นนี้ซึ่งเราก็กําลังทําอยูอ่มาต่อกับประโยคต่อมาครับความโปร่งใสช่วยสื่อสารโดยตรงว่าแน่นอนว่าเราเป็นพันธมิตรพ,พันธมิตรนิวเคลียร์หรือเขาเรียกว่าเรามีอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองนะครับทุกท่านเป้าหมายของนาโตคือโลกที่ปราศจากอาวุธนิวเคลียร์อ่า แต่ตราบใดที่อาวุธนิวเคลียร์ยังคงมีอยู่เขาหมายถึงอสเซียจีนหรือว่าประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่เราก็จะยังคงเป็นพันธมิตรนิวเคลียร์ต่อไปหรือเขาก็อารมณ์แบบว่าเขาก็ยังคงต้องรักษาอาวุธที่เป็นประเภทนิวเคลียร์ต่อไปครับทุกท่านหมายความว่าหมายความว่าหากาคนที่เป็นศัตรูต้องเรียกว่าคนที่ไม่ถูกกันเขายังมีอาวุธที่ อันตรายอยู่เขาก็ควรที่จะรักษาอาวุธนั้นไว้มันไว้เหมือนกันครับเพราะโลกที่รัสเซียจีนและเกาหลีเหนือยังมีอาวุธนิวเคลียร์แต่นาโตนั้นไม่มีเป็นโลกที่อันตรายยิ่งกว่าอันนี้คือมุมมองของทางกรรมการหรือว่าเสเลขาธิการนาโตนะครับที่ให้อตอบคาถามเกี่ยวกับการถกเทียดเรื่อง New นะิวเคลียร์ณปัจจุบันครับทำให้ปัจจุบันเนี่ย ตลาดเนี่ยเริ่มกลับมามีความกังวลครับแต่ว่าเราสามารถสังเกตจากสินทรัพย์ปลอดภัยได้ครับทุกท่านว่าราคาทองคำนั้นปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นแต่อย่างใดนะครับทาให้ตอนนี้อยู่ในช่วงเฝ้าระวังครับทุกท่านหากมันมีการบานปลายหรือว่าความไม่สงบเกี่ยวกับสงครามเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวทองคำเนี่มีโอกาสบินได้แน่นแน่นอนครับอ่าทีนี้ทองคํามีการย่อลงมาจริงครับแต่ว่า ตามที่เราได้เห็นในการาฟ H1 ใน DXY หรือว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับทุกท่านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไม่ได้ยอดมากแต่อย่างใดครับทุกท่านทำให้ปัจจุบันเนี่ยเรามองเรามองว่าการที่ราคามีการปรับตัวลดลงเนี่ยมาถึงทองคำนะครับนั่นเป็นแนวโน้มทางเทคนิคหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขายังคงเคลือ่อนไหวในกรอบครับฮทีนี้คำถามวันนี้ถ้าไม่มีข่าวนอกตารางเข้ามา เราสามารถสังเกตตัวดีเกหรือว่าดอลลาร์สหรัฐเป็นเพื่อนกับทองคําได้เลยว่าถ้าดอลลาร์มีการปรับตัวลดลงมาและทําโลใหม่ต่ํากว่าโซนขอดูก่อนบริเวณ105.050หรือ105.100ตรงนี้ครับทุกท่านถ้ามีการทำโลใหม่นะครับตัวนี้จะช่วยทำให้ทองคำฟื้นได้สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้อันนี้คือกรอบกรอบเล็กเลยกรอบารวันเลยตรงนี้ ตรงนี้คือกรอบรายวันเลย่าตรงนี้คือกรอบรายวันเลยแต่แต่อย่างที่บอกครับทุกท่านถ้าดอลลาร์ไม่ได้ต่ํากว่าเส้นที่ผมไ,มได้ให้ไว้1 0 5 0งศูตรงเนี้ยโอกาสที่เขาจะฟื้นตัวยังคงมีครับเป็นแนวโน้มทางเทคนิคน,นะถ้าเขาไม่ยอมทําโลใหม่ตรงเนี้ยน่าหมายความว่ากําลังฟื้นตัวของเขาเนี่ยสามารถฟื้นเด้งฟื้นได้ตลอดเวลาเลยโอเคนะครับอันนี้คือมุมมองกรอบรายวันทีนี้เรามาดูกรอบรายสัปดาห์กันดีกว่า ผมขอลบอันนี้ก่อนปุ๊บโอเคเรามาตีกันใหม่รายสัปดาห์เราจะหาสวิงกรอบของเขาก่อนสวิงกรอบขอเขาเนี่ยถ้าเป็นกรอบใหญ่เนี่ยเราดูจากตรงนี้ปุ๊บเราดูก่อนเลยอ่าสวิงใหญ่เนี่ยยังคงให้แนวโน้มขาลงของทองคํายังคงเป็นต่อนะครับเพราะว่าโครงสร้างที่เราเห็นณนะปัจจุบันเนี่ยผมขอเปิดตัวทีพีคเพนกันโครงสร้างที่เราเห็นณนะปัจจุบันเนี่ยเขาฟื้นตัวจากจุดต่ําสุดที่บริเวณราคา2286จริง ย้ำนะปรับตัวฟื้นตัวจากแนวรับสำคัญจริงอ่าแต่ท่านทุนเห็นอะไรไหมครับการฟื้นตัวของราคาไม่ได้ฟืน้นทำลายโครงสร้างแรกแต่อย่างใดเลยอ่ะโซนนี้ได้หมายความอะไรหมายความว่าราคาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นแนวโน้มการเด้งฟื้นที่เฉยยังไม่ได้แสดงถึงอาการการที่อยากจะกลับตัวไปเป็นหน้าบายอย่างชัดเจนหรือว่าขาขึ้นอย่างชัดเจนอ่ะทีนี้ โครงสร้างใหญ่ของลองเทอมในโหมดการปรับฐานเราเห็นแล้วเรามาดูกรอบที่เล็กลงเล็กน้อยครับกรอบใหญ่เมื่อกี้ยังไม่ได้ช่องอ่ากรอบใหญ่ลองลงมาหรือว่าในกรอบช่วงตั้งแต่ช่วงวันที่24หรือที่สิหรือเปล่าลองอดูก่อน ช่วงเดือนยี่สิบสี่หรือเปล่าไม่ใช่ครับทุ่านสิบวันที่แล้วหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วครับราคาเ่ยมีการปรับตัวลดวลงมาตรงนี้เป็นแรงข่าวจากจีนใช่ไหมที่จีนไม่ได้อ่าช้อนซื้อทองคําเป็นเดือนที่สิบเก้าติดต่อกันครับสถิติหยุดที่สิบแปดเดือนอ่าทาให้มีการปรับตัวลดวลงมาเทขายของตลาดหรือว่าเขาเรียกว่าอ่าอัพเร์ช็อค ตลาดรับรูป้ปุ๊บตลาดตกใจลงมาเลยครับเทตลอดทั้งวันเลยทีนี้การฟื้นตัวหลังจากมีการทําสติไว้ที่บริเวณราคา2 2 8 5อง8 6สตรงนี้ครับทุกท่านราคาเริ่มมีการไซด์เวัพแต่การไซด์เว้าในปัจจุบันเนี่ยเราเราิ่มเราเริ่มเห็นสัญญาณอะไรไหมโอเคอาจจะมีการทําลายโครงสร้างที่1นึ่ทำลายโครงสร้างที่2สุดท้ายครับสุดท้าย,ายเขาขึ้นมาทดสอบที่มุมมองของบิ๊กเพยเหรือว่า SMC ครับ การปิดเนื้อเทียนของเขายังไม่สามารถรักษาร,ระดับเหนือกว่า2337ได้ตัวนี้หมายถึงอะไรหมายถึงแนวโน้มโครงสร้างการปรับฐานข้างใหญ่เนี่ยจะยังคงอยู่นะจากยอดข้างบนเนี่ยอ่าและ f i b o n acci retracement ณปัจจุบันเนี่ยผมได้ตีกรอบสวิงไว้ตรงนี้เราจะเห็นเลยครับว่าขนาด50.0ของเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถโดนทำลายได้ทดสอบครั้งที่1ครั้งที่2อนะอ่เราก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึงบริเวณใกล้เคียง แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถเห็นไส้เทียนหรือเนื้อเทียนเนี่ยทะลุ2337ไปได้แต่อย่างใดครับก่อนจะมีการย่อตัวตลอดทั้งวันในวันนี้หรือว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับทุกท่านทีนี้ในมุมมองทางเทคนิคหรือว่าไซเวดาวลักษณะของ Down ier, ดาวทิวลี่ลดโรลดทายลงมาถ้าทองคำอยากจะกลับไปเป็นหน้าบายหรือว่าขาขึ้นแบบเต็มตัวปัจจัยแรก เราจะให้อยู่3ปัจจัยนะปัจจัยแรกเขาจะต้องทําลายโครงสร้างนี้ให้ได้ก่อนนี่กรอบนี้50.0 61.8จุด e เแปดฟิบูแนซีเถ้าทําลายไม่ได้เดี๋ยวเขาจะย่อให้ตลอดเวลาครับแต่การย่อเนี่ยก็ต้องเชียร์ให้เขาต่ํากว่าจุดที่เขาก่อนที่เขาจะมีการฟื้นตัวหรือว่าจุดโลตรงนี้ให้ได้ก่อนอ่าโอเคนะครับโซนแนวรับแรกของตีให้โซนแนวรับแรกคือโซนนี้ 2,3,3,6จนถึง2,3,4,9โซนนี้เป็นโซนสำคัญของกรอบรายวันเน้นย้ำนะครับว่าเป็นโซนสำคัญของกรอบรายวันถ้าโซนนี้ยังไม่โดนทำลายหรือว่าทะลุเหนือกว่าเนี่ยโอกาสที่เขาจะย่อลงมานยมีได้ตลอดเวลาอ่าถ้ากรณีโซนแรกโดนทำลายขึ้นมายืนเหนือได้รักษาระดับเหนือก่อได้โซนต่อมาสำคัญไหมสำคัญ คือโซนมุมมองของ i n s t สเ m e n t หรือว่าการทะลุหลอกของมุมมอง p i พ player มารับออเดอร์บริเวณก่อนจะมีการปรับตัวลดลงแบบชัดเจนคืออะไรครับคือตั้งแต่233 2366ตรงนี้2375ตรงนี้ครับอาจจะมีแบบทะลุไป r e t ทสไ high เก่าได้มีโอกาสถ้ากรณีมาถึงโซนนี้นะแต่สุดท้ายเราจะให้สังเกตที่การปิดแท่งเทียน ปิดเนื้อเทียนเนี่ยการปิดเนื้อเทียนของเขาเนีย่ยังสามารถารักษาอันดับต่ํากว่า3เส้นนี้ได้หรือเปล่าหรือบริเวณราคา2 366 2 3 7 5และ2 387ถ้ายังสามารถารักษาอันดับการปิดแท่งเทียนหรือเนื้อเทียนอยู่ต่ํากว่าโซนนี้ในกรอบใหญ่นะครับในกรอบรายสัปดาห์เลยตอนนี้เราอยู่กรอบใหญ่นะเรายังผมยังให้มุมมองว่าแนวโน้มขาลงหรือการปรับฐานเนี่ยจะยังมี ทีนี้ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทุกท่านมันก็จะมีข่าวาการคอมเมนต์ของขอดูก,กันประธานประธานเฟดสาขาคีฟแลนชี้ว่ามีความเสี่ยงที่เงินเฟอ้อจะเพิ่มขึ้นในอีกในสหรัฐครับโดยเขาจะมีคอมเมนต์แบบนี้ครับประธานเฟดสาขาคีฟแลนนะครับกล่าวว่าเธอยังคงมองว่าความเสี่ยงด้านเงินเฟอ้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ แม้ว่าการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟอ้อล่าสุดเนี่ยออกมาดีก็าตามครับแต่สุดท้ายครับเงินเฟอ้อก็ยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายหรือตามที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหรือเฟดเนี่ยคาดหวังไว้ครับเป็นการลดเงินเฟอ้อเนี่ยเป็นการลดที่อะไรครับที่ยังคงช้าอยู่ยังไม่ได้อยู่ในตามคาดหมายของเฟดนั่นเองครับอ่าทาให้อ่เขายังคงมีประโยคที่ออกมาพูดว่าครับว่าดิฉันคิดว่าความ เสีย่ยงได้เงินเฟอ้อเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นหรือว่ายังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งการที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยออกมาประกาศคงอัตราดอกเบีย้ยไว้ในระดับสูงเนี่ยก็ยังเป็นมุมมองเดียวกับเขาที่เขาคิดว่ายังต้องคงองคงัตราดอกเบีย้ยไวในระดับสูงก่อนจนกว่าเงินเฟอ้อเนี่ยจะเริ่มมีการปรับตัวลดลงตามที่เขาคาดหวังอันนี้ ยังไม่ได้เป็นปัจจัยบวกหรือลบต่อทองคำนะครับแต่เป็นการแสดงครับว่าในคณะกรรมการของเฟดเนี่ยยังคงให้เห็นแบบนี้อยู่ว่าทาบางท่านหรืออาจจะหลายๆท่านเนี่ยยังคงให้คงอาตาัตราเบีย้ยไว้ในระดับสูงนั่นหมายความว่าครับหมายความว่าทองคำในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในช่วงการปรับฐานต่อไปถ้ามุมมองทางเทคนิคเนี่ยเราสามารถสังเกตได้เลยนะว่าถ้ามุมมองทางเทคนิคเนี่ยยังไม่ผ่านโซนแรกและโซนที่สอง สองโซนนี้โอกาสที่เขาจะย่อลงต่อยังมีครับทุกท่านอ่าถ้าเล่นกรอบสั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบชัดเจนเลยนะ high low high low high ยังไม่ได้มีการทำ high ใหม่แต่อย่างไรและก็กำลังฟอร์มตัวลงมาทีเนี้ยตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญแล้วว่าราคาปัจจุบันครับทุกท่านราคาปัจจุบันนะให้สังเกตที่ราคาปัจจุบัน ราคาสามารถกลับมาทําโลกว่าโลนี้ได้หรือเปล่าถ้าทําได้ลุ้นโลใหม่ได้เลยย้านะครับอาจจะไม่ใช่การกลับมารีเทสตร,ตรงนี้นะแต่ถ้าทําโลใหม่ต่ํากว่าตรงนี้ได้โอกาสที่เขาจะลงไปทําโลใหม่มีเลยถึงแม้ว่าบริเวณน,นี้ตั้งแต่2292จนถึง2269จะเป็นแนวรับของกรอบเมเจอร์เทนหรือว่าเทนหลักก็ตามแต่ การที่เขาลงไปรับเทนหลักได้จนถึง2269เนี่ยน่าหมายความว่าปัจจัยพื้นฐานหรือปัจจัยข่าวที่ตลกกาดกําลังเล่นอยู่เนี่ยมีน้ําหนักครับแต่อย่างที่บอกครับปัจจุบันเนี่ยมีทั้งปัจจัยเรื่องอัตราดอเบี้ยนในสหรัฐอ่านี่หนึ่งแล้วนะที่มีแนวโน้มอาจกดดันราคาทองต่อไปแต่ความกังวลเรื่องความไม่สงบหรือว่าความกังวลเรื่องสงครามระหว่างยูเครน ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปครับทุกท่านรวมไปถึงปัจจุบันเนี่ยนาโตหรือว่าทางกลุ่มนาโตเนี่ยเขาก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาแล้วตอนนี้มี2ปัจจัยที่เป็นทั้งบวกและลบครับทุกท่านต้องจับตาและเฝ้าระวังให้ดีว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวเรื่องความไม่สงบเมื่อไหร่ไปเป็นในทิศทางที่อาจจะมีการรุนแรงเพิ่มขึ้นหนุนทองคำครับ แนวต้านแบบไหนก็เอาไม่อยู่เน้นย้ำนะให้พูดอย่างนี้เลยว่าถ้าอยู่ๆสงครามอาจจะมีการรุนแรงเพิ่มขึ้นหรืออาจจะมีมือที่สองที่สามเข้ามาเพิ่มเติมแนวต้านที่หนึ่งแนวต้านที่สองอาจจะเอาไม่อยู่เพราะว่าอะไรครับความกลัวของตลาดความกลัวของตลาดทําให้สินทรัพย์ปลอดภัยเริ่มรับอะไรครับปัจจัยหนุนนั่นเองครับทุกท่านแล้วไงต่อ และถ้าเป็นมุมมองเทคนิคเนี่ยมุมมองเทคนิคสามารถเทรดได้แต่จะต้องเทรดในสถานะหรือว่าภาวะปกติเท่านั้นถ้ามีภาวะอื่นเข้ามาแทรกแซงตลาดความกลัวความกังวลเข้ามาแทรกแซงตลาดในรับนวต้านทางเทคนิคจะไม่มีความหมายเด็ดขาดครับทุกท่านเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการเรียนการสอนนะครับเราจะพูดกันตลอดครับว่าตลาดราคาคู่สก,กุลเงินราคากาฟ ราคาการเคลื่อนไหวของหุ้นต่างๆเป็นพฤติกรรมของคนหรือว่าพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเองครับการที่ราคามีการช้อนซื้อขึ้นไปมีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยเป็นการที่มีแรงบายในตลาดเยอะแล้วใครเป็นคนบายก็มนุษย์ถูกไหมครับนั่นคือเหตุผลว่าถ้ามีภาวะแทรกซ้อนที่ไม่ใช่ภาวะปกติของตลาดแนวรับแนวต้านที่เป็นมุมมองเทคนิค จะไม่มีความหมายทันงทีตอนนี้เรามี2เหตุผลแล้วที่จะต้องระวังหงเรื่องอะไรสงครามที่ยังไม่มีข้อสรุป2ถ้าสงครามยังไม่มีความคืบหน้าย้ํานะถ้าสงครามยังไม่มีความคืบหน้าอาจจะมีข่าวที่เงียบไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่ฝไไ่ายใดฝ่ายหนึ่งตลาดจะเริ่มกลับมาโฟกัสที่ปัจจัยพื้นฐานตามปกติก็คือ เศดหรืออัตราดอกเบีย้ยนปัจจุบันโอกาสถ้าข้อที่1เรื่องเลยนะเรื่องวอรสงคารามไม่มีการเคลื่อนไหวจำนะดอกเบีย้ยอ่ะผมพิมพ์เฟดแล้วกันตลาดจะกลับมาโฟกัสที่ปัจจัยที่2และปัจจัย,จจยที่2จะเข้าไปมุมมองของอะไร มุมมองทางเทคนิคที่ผมได้ให้ไว้ก็คือถ้าเขาฟื้นแต่ฟื้นไม่เหนือกว่าโซนนี้แต่เ,เขาจะย่อลงให้เองอันนี้คือมุมมองกรอบกรอบอะไรครับกรอบรายวันกรอบใหญ่ถ้าฟื้นแล้วและมีการทะลุเหนือกว่าโซนนี้โซนนี้จะเป็นแนวรับสําคัญอันนี้คือปัจจัยที่2นะปัจจัยที่2เรื่องดอกเบีย้ยหรือว่าปัจจัยพื้นฐานนั่นเองครับแต่เตือนอีกครั้งหนึ่งถ้าปัจจัยแรกกลับมาเข้าสู่ตลาด วอลปัจจัยแรกถ้าเข้าสู่ตลาดปุ๊บแนวต้านเอาไม่อยู่แน,น่นอนเพราะว่าตลาดจะเริ่มหันมาถือสินทรัพย์ปลอดภัยครับทุกท่านโอเคครับอันนี้คือทองคําในสัปดาห์นี้นะครับทุกท่าน